สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะสำหรับเกม Kingdom Story ห่างหายกันไปนานวันนี้กลับมาพร้อมกับข่าวดีที่เราพลาดไม่ได้เลยครับ หลังจากที่ผ่านมาหลายปีแล้วครับในสุดปีนี้ก็มาแล้วสำหรับการแจกตัวละคร สาม เอส ซึ่งตัวละคร สาม เอส ที่ว่านั้นนี้นะครับ เราไม่สามารถเอานิ้วไปจิ้มเลือกมาได้นะ แต่เราต้องไปสุ่มมาอีกที ซึ่งการสุ่มที่ว่านี้จะเป็นสุ่มหนึ่งในสามตัวเพื่อนๆเลือกเอาเลยครับว่าอยากได้ตัวไหนครับ แต่ก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าบ้านของเพื่อนๆนั้นต้องมีเลเวลไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ขึ้นไปถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจาก ไอ ดี ผมครับเพิ่งสร้างช่วงเช้าวันนี้เองครับ แล้วก็รีบปั่นช่วงเวลา hot time แป๊บเดียวเลเวล สามสิบห้า แล้ว ในส่วนของหน้าจอกิจกรรมครับก็จะเป็นรูปโจโฉที่อยู่แถวด้านกลางบนๆนี้ก็จะมีตัววงล้อให้เราหมุนเล่นครับ ซึ่งสำหรับ ไอ ดี ผมในคราวนี้ผมก็เลือกต้าจีเข้ามาฮะ ใครที่มีหลายๆ ไอ ดีเลเวลเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยก็ไปสุ่มเล่นกันดูครับ และอย่างที่ว่านะครับผมนั้นได้ห่างหายไปนานแล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถพูดได้นะว่าตัวละครไหนอยู่ในทีม meta บ้างครับ แล้วก็ไม่สามารถแนะนำได้ด้วยว่าตัวละคร สาม เอส ตัวไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆครับ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยไปถามคนที่เล่นในเกมนะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในกิลด์หรือเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มของ Facebook ก็ได้ครับที่เล่นเกม Kingdom Story ฮะ ตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆมาเยอะแยะนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นมานานนะฮะแล้วก็ตัวละครเก่าๆเนี่ยที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ครับมาสืบพลังนะไม่ว่าจะเป็นเจียงจื่อหยาอย่างเงี้ยก็เราไปดูกันสักหน่อยว่า skill เขาจะอลังการขนาดไหนครับ หลังจากที่เป็นพ่อหนุ่มตกปลามาตั้งนานนะตอนนี้เขาจะยังมี signature เดิมอยู่หรือเปล่าครับ โอ้รู้สึกว่าจะไม่ใช่เป็นการตกปลาแบบธรรมดานะน่าจะเป็นการปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติครับแต่ว่าอัดกระแทกหน้าฝ่ายศัตรูสักเล็กน้อย skill ที่สองนี้ก็ยังเป็นพวกภาพหลอนครับก็จะสร้างตุ๊กตาเพื่อที่ว่าจะล่อเท้าเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามนะให้ลุมตัวตุ๊กตาแบบนั้นครับ skill อื่นๆนี้ก็น่าจะยังคล้ายๆแบบเดิมครับแต่ว่าตอนนี้มีการปรับเพิ่มการสะท้อน อันนี้อู้สะท้อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชียวแล้วก็ลดความเสียหายลงด้วยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มี skill เปิดเกมครับโดยรวมถือว่าเท่มากขึ้นไง น่าเล่นเหมือนกันนะผมก็อยากสุ่มได้นะครับ ก็ขออนุญาตทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ห่างหายไปนานหรือว่าใครเนี่ยอยากเล่นเกมในมือถือแนวสามก๊กแนววางแผนที่เป็นตัวละครน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับลองมาเข้ามาเล่นกันได้ครับตอนนี้มีกิจกรรมแจกตัวละครซึ่งปกติมันหายากนะครับผมขอย้ำนะว่าปกติมันหายากตอนนี้มันมีมาให้สุ่มแล้วครับอย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดครับแล้วไว้เจอกันครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ